สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านได้นำพระ เนื้อวรรณะสีผิวออก เหมือนตะไคร่น้ำซึ่งเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังช่วงปลายของยุคปลาย ที่ ถูกน้ำ แช่อยู่นานที่บรรจุไว้ใน กรุ เจดีย์ด้านที่เหนือของวัดระฆัง เมื่อครั้งที่เจ้าพระคุณท่านสร้างสร้างในพรรษากะว่าออกพรรษาแล้วจะ แจกญาติโยม สร้างเสร็จก็เอาไปวางไว้ที่ เจดีย์ทางด้านที่เหนือของโบสถ์วัดระฆัง แล้ว พรรษานั้นน้ำ เอ่อนองตลิ่ง เจ้าพระยาทะลักท่วมวัดระฆังซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในยุคนั้นนะครับ ตามตำนานได้บอกไว้อย่างนั้นแค่พรรษาเดียวนะครับเพื่อนๆน้ำท่วมปรากฏว่า พระสมเด็จวัดระฆังที่เจ้าพระคุณท่าน สร้างไว้ในพรรษาการนั้นถูกน้ำถูกน้ำท่วมแช่อยู่นานจึงเกิดตะกอนลักษณะสนิมนะครับเป็นสนิมหรือตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเหมือน เหมือนตะไคร่น้ำนะครับที่เกาะกินในเนื้อในเนื้อพระนะครับออกสีเขียวนะครับ ซึ่งพระองค์นี้ท่านสร้างเสร็จก็ เอา เอาทองทองคำเปลวมาติดหน้าหลังไว้นะครับ เมื่อติดหน้าหลังไว้แล้วก็ เอาเก็บไว้ก่อนกะว่าออกพรรษาก็จะได้ให้แจกญาติโยมเจ้าพระคุณท่านดำริอย่างนั้นนะครับแต่เผอิญว่าน้ำมาท่วมก่อน จึงทำให้พระสมเด็จวัดระฆังที่ยังไม่แห้ง ยังไม่มาดีนะครับจึงเนื้อด้านในนี้อ่อนนุ่มฉ่ำอยู่ จึงเกิดสนิมน้ำหรือว่าตะไคร่น้ำขึ้นได้เร็วนะครับดังองค์นี้ เราก็จะได้เห็นว่าบางส่วนก็ได้หลุด แตกออกไปนะครับพื้นผิวหน้าพระเห็นไหมครับเนี่ย แล้วส่วนที่มีทองคำติดอยู่ก็ได้หลุดออกไป เราจะเห็นเป็นลักษณะขาวๆนี่คือ คือปูนเปลือกหอยนะครับ ลักษณะปูนเปลือกหอยของ ของ วัดระฆังที่เป็นสมเด็จเนี่ย เนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยเขาจะขาวนะครับจะขาว จะขาวนวลฉ่ำลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ส่วนที่เขียวๆนี้ก็เกิดจากเนื้อด้านในนะครับที่ ชุ่มฉ่ำมาด้วยน้ำมันตังอิ๋วแล้วก็ ผลักดัน ความ อับชื้นข้างในขึ้นมาเหนือผิวพระจึงเกิดตกตะกอนแล้วก็ติดอยู่ใน เนื้อผิวพระสมเด็จได้ง่ายนะครับลักษณะอย่างนี้เหมือน เหมือนกำแพงโบสถ์เหมือนกำแพงแก้วพระอุโบสถนะครับที่ ล่างสุดโดนน้ำท่วมหรือกำแพงแก้วหรือกำแพงวัดที่น้ำท่วมขังนานๆเนี่ยจะเกิดลักษณะ อย่างนี้นะครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันเป็นลักษณะตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆเนี่ยลักษณะตะไคร่น้ำเกาะกินด้านในเลยนะครับซึ่งเป็นเหตุมหัศจรรย์นะครับเนี่ย เป็นเหตุมหัศจรรย์ มากนะครับ ปูนเปลือกหอยผสมกับผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิกสิงเหเนี่ย แล้วก็ถูกน้ำขังเนี่ยเขาจะดันกันขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านในซุ้มระฆังนั้นก็ยุบย่นย่อแยกแตกออกร้าวรานหมดเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราเห็นแมลงกินพระในในวัดระฆังนะครับ ถ้าเราเห็นแมลงกินพระวิ่งหรือว่าเกาะกินฟักไข่อยู่ใน สมเด็จวัดระฆังเนี่ยให้เราเชื่อได้เลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถูกทางแล้วครับ เป็นพระแท้แล้ว เราจะเห็นว่าถ้าเป็นพระปลอมพระเก๊พระโรงงานสร้างด้วยดินเหนียวเรซินกาวหรือว่าปูนอย่างอื่นเนี่ย เขาจะเหม็นเขาจะขิวเขาจะ มีกลิ่นแรงแมลงกินพระจะไม่อยู่นะครับเพื่อนๆจะไม่อยู่นะครับ อันนี้สังเกตนะครับถ้า เราเก็บพระสมเด็จไว้นานๆเรามักจะเห็นแมลงกินพระนะครับส่องนี่วิ่งกันตัวใสบางแห่งก็ไปไข่ไว้ในหลุมหลุมเทพหลุม ที่แตกแยกในองค์พระนะครับถ้ามีแมลงกินพระก็จะไข่ไว้นะครับ โดยอายุไข่เขาก็ไม่ถึงเดือนหรอกครับเพื่อนๆ เราบางท่านก็ทำลาย <laughs> บางท่านก็แบบเออทำลายแต่พ่อใหญ่มหานี่ไม่ไม่ปาณาติบาตนะครับก็วางเขาไว้เอ็นดูด้วยซ้ำไปนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับเขาดูแลรักษาพระให้เรานะครับ อืมก็ไม่เป็นไรนะครับเราเราไม่ได้มีหวังเพื่อที่จะเอาพระเราไปปล่อยไปจำหน่ายอยู่แล้ว เราเก็บเราสะสมเราเห็นแมลงกินพระมาอยู่มาไข่เราก็มีความสุขนะครับเหมือนกับว่าเขาได้มาอาศัยเขาได้ช่วยเราพิสูจน์นะครับความจริง พ่อใหญ่มหาคิดอย่างนั้นนะครับนี่ ดังนั้นเราจะเห็นเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ย ดูคลาสสิกดีนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้เป็น เป็นช่วงปลายนะครับช่วงปลาย ช่วงปลายของยุคปลายนะครับนี่สมเด็จวัดระฆัง เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รับพระราชทานพัดยศสมณศักดิ์ใน ราชทินานามว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์เนี่ยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ แล้วท่านก็ สร้างพระบล็อกพิมพ์นี้ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปด นะครับเพราะว่าท่านจะได้สร้างแล้วก็จะได้ถวายให้กับ พระเจ้าเหนือหัวแล้วก็ข้าราชบริพารเจ้านายฝ่ายในแล้วก็ญาติโยมทั่วไปนะครับสร้างเยอะนะครับรุ่นนี้ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับสร้างแล้วก็เก็บเก็บเก็บไว้ในในกรุเจดีย์ข้างด้านทิศเหนือของวัดระฆังนะครับ ตอนนี้ฐานเจดีย์ทางด้านทิศเหนือของวัดระฆังก็ยังมีอยู่นะครับเจดีย์ฐานนั้นนะครับ ด้านหน้าอีกด้านก็เป็นต้นโพแล้วก็ต้นมะขามนะครับพ่อใหญ่มหาเคยเคยไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูถ้า องค์ที่อยู่น้ำ น้ำท่วมนะครับ ปกตินี้ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆตลิ่งแถววัดระฆังริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าช่วงไหน น้ำเจ้าพระยาดันขึ้นมาสูงเขาจะท่วมตลิ่งเลยนะครับ จะท่วมสมัยก่อนเนี่ยยังยังไม่เจริญเท่านี้นะครับยังเป็นตลิ่งดินอยู่ เหือนองมาถึงหน้าโบสถ์เลยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยองค์นี้จึงฉ่ำ น้ำสนิมขึ้นสนิมกินตะไคร่เกาะเหมือน เหมือนสนิมที่ขึ้นตามกำแพงโบสถ์ กำแพงวัดเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูนะครับให้ดูด้วยประจักษ์ตาตัวเองนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาจับสัมผัสนี่หนึกนุ่มเย็นฉ่ำมือนะครับ อองค์นี้เราดูแล้วใสนะครับนี่เนื้อเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมกับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิซึงเหนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเป็นเป็นเนื้อดินเจ็ดโปงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะ ดินเจ็ดน้ำดินหลักเมืองนะครับ แต่แต่พ่อใหญ่มหากับมอง มองเป็น เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอย แต่ว่าบล็อกพิมพ์นี้ถูกน้ำขังดังได้กล่าวมานะครับเราจึงเห็น เป็นลักษณะเนื้ออย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ด้านในนะครับนี่ ด้านในนี่ ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆนี่แขนทั้งสองข้างนะครับ เกตนี้เรียวจดซุ้มประตูเลยนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยฐาน ฐานแต่ละฐานองค์นี้เป็นลักษณะพิมพ์พระประธานนะครับ เราจะเห็นสารหรือว่าเห็นรอย เห็นมวลสารที่เกิดขึ้นตรงเส้นนิสีธนะเนี่ย ชัดเจนนะครับถึงเลือนลางแต่เราก็มองเห็นชัดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ดูดูคลาสสิกนะครับเนี่ย แล้วก็ฐานฐานสิงห์เนี่ยคม คมฝานเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับนี่เป็นคมฝานเลยนะครับ เราจะเห็นขาสิงห์ลำไรแล้วก็มีลักษณะเนื้อ ลดลั่นกันลงมานะครับ ส่วนฐาน ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็คมชัดนะครับเนี่ย นี่คือศิลปะนะครับศิลปะความงามแบบแบบธรรมชาตินะครับ พ่อใหญ่มหาเห็น องค์นี้เราขนลุกขนพองเลยนะครับนี่ชอบชอบเนื้อหาที่เป็นลักษณะอย่างนี้มากนะครับคือมันเป็นธรรมชาติดีนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับอย่างเงี้ย เราเราจะเห็นน้อยองค์ที่จะมีลักษณะเป็นคราบสนิมน้ำขึ้นเกลอะอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็น บางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่ บางขุนพรหมเขา ซุ้มระฆังเขาจะเรียวกว่านี้นะครับซุ้มระฆังเขาจะเรียว เรียวสะบัดพลิ้วสวยกว่านี้ถ้าเป็นบางขุนพรหมนะครับแต่นี่เขาซุ้มระฆังจะใหญ่นะครับ แต่เราดูเหมือนเหมือนเล็กก็เพราะว่าถูกน้ำเกาะกินไปหมดนะครับเนี่ย เพราะว่าพอแกะออกจากบล็อกพิมพ์วางบนแคร่แล้วก็เอาเข้าฐานเจดีย์เลยเนี่ย ดังนี้เรา จึงรู้ว่าเนื้อนี่ยังไม่แกร่งดีไงครับเมื่อไปเจอความอับชื้นน้ำท่วมขังเนี่ยเขาจึงหลุดหลุดออกไปบางส่วนจึงทำให้เห็นซุ้มระฆังนี่เรียวเล็กนะครับ แล้วฐานพระบางส่วนเนี่ยก็ก็หลุดออกไปนะครับแต่เราเห็นคราบนะครับ เป็นคราบน้ำอะไรติดอยู่นี่ชัดเจนนะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหานี่ชอบนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังท่านจะเป็นยังไง องค์นี้นะครับ ด้านหลังนี่มองนี่เป็นสีเขียวเลยนะครับเขียวขึ้นเลยนะครับเขียวตะไคร่น้ำเลย อันดับแรกเราดูนะครับ พ่อใหญ่มหาได้ได้ถ่าย ได้ถ่ายสี ของกำแพงแก้วกำแพงวัด ที่มีตะไคร่น้ำขึ้นขึ้นเกลอะเต็มไปหมดไว้ ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยที่หน้าปกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าปกนะครับ ทำหน้าปกของ ของคลิปนี้ พ่อใหญ่มหาจะถ่าย ถ่ายกำแพงแก้วของพระอุโบสถโบราณ ที่มีเนื้อธรรมชาติที่มีตะไคร่น้ำ ที่มีคราบความเก่าเกลอะขึ้นเต็มกำแพงแก้วเลยนะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะถ่ายถ่ายแล้วก็จะใส่ไว้ในปกของคลิปนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบกับธรรมชาติว่าเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยที่ ที่น้ำเกาะกินเนี่ยที่น้ำเกาะกินที่น้ำเกาะ ตามผิว หรือว่าเกิดตะไคร่น้ำขึ้นตามเกาะผิวของสมเด็จเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นธรรมชาติล่ะ ตะไคร่น้ำเกาะกินตาม ขอบของกำแพงแก้วจะเป็นยังไงพ่อใหญ่มหาก็จะถ่ายลงคลิป ทำคลิปปกไว้ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดู เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับที่หน้าปกนะครับนี่คือความเก่าที่ที่เป็นธรรมชาติขณะเดียวกันเราเราก็ดูนะครับดูเนื้อนะครับเนี่ย ดูเนื้อปูนนะครับ คือแกร่งมันวาวนะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เอาเอาไม้คูดอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเหมือนเราเอาไม้คูดหินเลยนะครับเนี่ย นี่คือความเก่าที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เป็นเนื้อ เนื้อหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มมันวาวเลยนะครับเนี่ยนี่คือเนื้อปูนนะครับปูนเปลือกหอย ผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิกซึ่งเหนะครับนี่ เราเห็นขอบข้างเนี้ย ไม่ไม่คมนะครับเพื่อนๆนี่มนนะครับมนทื่อเลยนะครับเนี่ย ขอบข้างมนทื่อทั้งสองทั้งสองข้างเลยนะครับ ขณะเดียวกันเรายังเห็นเป็นเม็ดเขียวๆนะครับในคล้ายเม็ดหยกนะครับ เม็ดเขียวๆนี้คล้ายเม็ดหยกเกิดขึ้นในองค์พระ ดูแล้วคลาสสิกนะครับดูแล้วเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นเกล็ดทองนะครับเนี่ย เป็นเกล็ดทอง คล้ายๆกับเป็นหินแร่ทองนะครับเพื่อนๆเนี่ย มีจริงนะครับหินแร่ทองดินโป่งเหลืองหินศิลาที่คุณแล้วก็หินแร่ทองนะครับ หินหินแร่ทองก็คือใสเหมือนหิน ใสเหมือนหินใสเหมือนแก้วแต่มีสีเหมือนทองนะครับโบราณเรียกว่าหินแร่ทองนะครับ เรามาดูด้าน ข้างกันนะครับเราดูด้านหน้า ด้านหลังแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นลักษณะ ข้างเรียบนะครับ เทมวลสารแล้วแกะวางนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะ คราบผงรอยพิมพ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะครับไม่ใช่คราบแคนไซต์นะครับเป็นลักษณะคราบแป้งผงโรยพิมพ์ เราจะเห็นเป็นลักษณะสีทองเนี้ยนะครับเป็นลักษณะ ทองคำเปลวก็มีเป็นบางส่วนนะครับ ติดแต่ว่าได้หลุดออกไปเยอะนะครับแต่เป็นลักษณะหินแร่ทองเข้ามาแทนที่นะครับนี่ ติดอยู่ เป็นลักษณะขอบขอบสำเร็จนะครับขอบสำเร็จ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่ เราดูความงามนะครับความงามที่เป็นธรรมชาตินะครับนี่ ดูขอบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เมื่อเราดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแล้วเรากลับมาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ เป็นพระสมเด็จที่เป็นเนื้อเฉียวเลยนะครับเฉียวแก้วมณีเลยนะครับองค์นี้ การที่เขาเขียวนี่ก็เกิดจากเกิดจาก ตะไคร่น้ำนะครับ ตะไคร่น้ำ พ่อใหญ่มหาตั้งชื่อให้องค์นี้ว่าเป็นเป็นองค์เขียวแก้วมณีนะครับ องค์เขียวแก้วมณีองค์สีธรรมชาตินะครับ ซึ่งน้อยที่เราจะเจอลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งปูนเรซินกาวดินหรือยางกาวอย่างอื่นที่ทำปลอมทำเก๊ ทำเลียนแบบมาเนี่ย เขาจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับจะไม่ออกตะไคร่น้ำเกาะกิน ดมแล้วหอม หอมเหมือนดิน กลิ่นดินแห้งนะครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามเป็นธรรมชาติ เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ